ศัพท์ที่ควรรู้สำหรับนักลงทุนมือใหม่ คำแรกขอเสนอคำว่า ดอย ดอยหมายถึงจุดที่คุณยืนอยู่ด้วยความหนาวและว้าเหว่ หนาวและว้าเหว่ คำที่สองขอเสนอคำว่า แมงเม่าหรือเม่า แมงเม่าหรือเม่า หมายถึงนักลงทุนรายย่อยที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งส่วนมากจะบินมาเร็วไปเร็วและชอบแสงไฟวิบวับวิบวับ คำที่สามขอเสนอคำว่า หุ้นซิ่งคือหุ้นที่มีแรงซื้อขายเยอะ มีแสงไฟกระพริบวิบวับวิบวับซึ่งต้องอาศัยความเร็วจังหวะในการเข้าซื้อและขาย คำที่สี่ขอเสนอคำว่า รู้งี้ รู้งี้ค่ะรู้งี้ฟังอีกทีนะคะรู้งี้ รู้งี้หมายถึงรู้งี้ขายไปตั้งแต่จุดจุดจุดหรือรู้งี้ซื้อเก็บไว้ก็ดีรู้งี้รู้งี้ ช้อนอยากโดนช้อนแกงว่าอยากโดนช้อนแกงว่าช้อนหมายถึงการเข้าซื้อหุ้น พอร์ตหุ้นคือบัญชีที่เราใช้ในการซื้อขายหุ้น ในตลาดหุ้นเปรียบเสมือนกระเป๋าที่มีไว้เก็บหุ้นของเรา ถัวหุ้นเป็นการซื้อหุ้นเพิ่มจากที่มีอยู่เพื่อเปลี่ยนราคาทุนเดิม แต่ควรระมัดระวังในการถัว พอร์ตเขียวเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าของพอร์ตยิ้ม ยิ้มและอารมณ์ดีทั้งวัน พอร์ตแดงเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าของพอร์ตหงุดหงิดหัวร้อนและอารมณ์เสียทั้งวัน